ผมนเรนทร์กลินชัย ชื่อเล่นชื่อโอ๊คนะครับ ห้องคอควายช่างศิลป์รุ่น 34 ฉายาตอนเรียน บางคนก็เรียกโจรสลัด นะครับ ซึ่งขัดกับบุคลิกหน้าตา ครับ ความประทับใจสมัยที่เรียนนะครับ ตอนสมัยที่เรียนสิ่งที่ประทับใจ โอ้โหมีเยอะมากนะครับ ตอนเรียนช่างศิลป์ ทุกอย่างประทับใจหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกำลังนั่งเรียนอยู่แล้วเสียง ตุ้มตรงกลางสนามหญ้า ก็ทุกคนก็หันไปมอง เป็นควายครับ ควายลงไปตีแปลงเล่นน้ำ สมัยที่เรียนตอนนั้นปีประมาณปี 29 นะครับ เข้าปี 1ครับ ก็เรียนจากศิลปะที่อื่นมาก่อน แล้วก็มาเข้าที่นี่ ใช้เวลาสอบ 3 ปีกว่าจะติด สมัยก่อนสอบยากครับ เพราะว่า นักศึกษานักเรียนที่มาสอบเข้าเนี่ยเป็น 2,000 <coughs> จะรับแค่ 210 คนครับ ความประทับใจ โรงอาหารถ้าพูดถึงโรงอาหาร ทุกคนจะต้องนึกถึงป้าโฮนะครับ บางคนก็เรียกฉายาป้าโฮอีโต้ทองคำ นะครับ หรือป้าโฮตะหลิวตีหมา นะครับ ตีหมาเสร็จแล้วก็เอามาผัดต่อ แต่ทุกคนยินดีรับประทานครับ เพราะว่าอร่อยอร่อยจริงๆ ต้มยำกุ้ง จานละสมัยนั้นจานละไม่เท่าไหร่ไม่กี่สิบบาท แต่ใส่กุ้ง 20 ตัว ถามว่าทำไปได้ยังไงป้าโฮบอกว่าอยากให้ นักเรียนอิ่ม อยากให้ลูกๆอิ่มครับ สิ่งที่ประทับใจถ้าพูดถึงอาจารย์นี้ ขาดอาจารย์คนนี้ไม่ได้เลยครับ อาจารย์โรส ตอนนี้ก็ท่านก็เพิ่งเกษียณนะครับ อาจารย์โรสนี่ตอนเรียนนี่ โหโคตรโคตรดุครับดุชิบเป๋งเลยฮะ ทุกคนรู้จักอาจารย์โรสอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยฮะ เรียนแต่งตัวผิดระเบียบเนี่ยโดนและหยิกพุงบิด พูดแล้วประทับใจครับ แต่ผมไม่โดนนะ ผมไม่โดนผมแต่งตัวเรียบร้อยสมัยเรียนครับ แล้วก็การเดินทางในสมัยนั้นนะครับโหยากลำบากมากเรียนมันกลางทุ่งจริงๆฮะอย่างที่เพลงเขาว่าไว้ ครับ สมัยก่อนก็มีการ <coughs> นั่งรถไฟ ไปเรียนนี่จะเป็นหลักเลยเพราะว่า รถยนต์เนี่ยการเดินทางเนี่ยต้องเข้าจากปากซอยอ่อนนุชแล้วก็ การเดินทางไกลมากเพราะว่าถนนยังไม่สะดวกสบาย เหมือนสมัยนี้ ถนนยังเป็นดินแดงผ่านประเวศเนี่ยไม่ว่าจะนั่งรถไฟหรือรถยนต์ รู้ทันทีหลับๆอยู่นี่รู้เลยครับเพราะว่ากลิ่นขยะนี่ อลังการมากกลิ่นแตะจมูก ซึ้งถึงก้นหัวใจนะครับ จะรู้เลยว่าอีกสักพัก ก็ ใกล้จะถึงช่างศิลป์แล้วถ้าไปทางรถเมล์ โดยสารโดยรถประจำทางหัวตะเข้ กว่าจะผ่านไป ถึงช่างศิลป์ได้เนี่ย จากผมดำๆนะฮะก็จะกลายเป็นผมย้อมสีนะฮะมีผมสีน้ำตาลประปรายทุกคนจะแต่งแต้มด้วยสีสันไม่ว่าจะเสื้อหรือผม จะออกโทนสีแดงๆน้ำตาลแดงสวยงามครับสมกับเป็นนักเรียนศิลปะ ถ้าไปทางรถไฟ นะครับ บางครั้งถ้าตกรถอีแก่จะมีรถอีแก่มารับที่สถานีถ้าตกรถถ้าไปสายตกรถ ก็จะต้องโดยสารทางเรือต่อไปลงด้านหลังไปตึกปั้น ฮะ เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่า แต่สมัยนั้นถ้า จะมีครบรถนะฮะทั้งรถไฟ เรือ รถอีแก่ นะครับแต่ถ้ามารถเมล์ก็จะต้องเดิน ระยะทางก็พอสมควร ขากลับบางทีก็ต้องเดินผ่านโรงเรียนพจน์พิทยาพยัต สมัยก่อนช่างศิลป์รั้วนี่ รั้วยังไม่เป็นรั้วครับ องค์พ่อพิฆเนศก็จะเป็นสีดำ นะฮะสมัยนี้เป็นสีทองแล้ว ล่าสุดก็กำลังจะบูรณะก็ขอให้พี่ๆน้องๆมาช่วยกันนะครับ สิ่งที่ได้จากการเรียนช่างศิลป์นะครับ ปัจจุบันก็ยัง ใจยังอยู่ในการกระทำทุกอย่าง ทุกอย่างที่ออกจากตัวคือช่างศิลป์ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะฮะอยู่ใน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ แต่ก็ทำในส่วนของออกแบบสื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ก็ยังใช้ในงานกราฟิกนอกจากในชีวิตการทำงานนะครับ สิ่งรอบตัว ก็ยังสามารถนำมาใช้ได้ในศิลปะใช้ได้ ไม่ใช่ว่าการ ลงรักปิดทอง การเพ้นท์การออกแบบต่างๆ ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็คิดว่า พี่ๆน้องๆช่างศิลป์ทุกคนที่จบจากช่างศิลป์ ก็สามารถนำความรู้พื้นฐาน หรือจิตใจความเป็นช่างศิลป์เนี่ยออกมาใช้ เหมือนกันทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่จบจากช่างศิลป์ ทุกคน ระลึกถึงช่างศิลป์นะครับว่าเราเกิดจากช่างศิลป์ไม่ว่าคุณจะเรียน1ปี2ปี3ปี4ปี คุณคือช่างศิลป์คนหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
The sun shone bright and clear that day. We all left Washington to lick the rebel boys in gray at the Battle of Bull Run. They came from Pennsylvania and some from Maryland to see the rebel boys get spanked by Honest Abe's broad hand. We said we'll run 'em to Atlanta and to Galveston Bay, but they ran.